สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูไข่เจียวน้ำนะคะเห็ดเข็มทองคีโตมาฝากค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะเรามาเตรียมในส่วนของต้นหอมกันก่อนนะคะกับเห็ดเข็มทองนะคะ เราซอยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ไปนะคะเราก็เตรียมเห็ดเข็มทองกันนะคะ ซึ่งมันจะช่วยน้ำซุปนะคะหวานมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเป็นเคล็ดลับการทำอาหารที่ดีๆเลยนะคะ ใช้นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราทำเป็นมื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย เราก็จะหั่นเดี๋ยวเราจะหั่นเห็ดเข็มทองกันเลยนะคะที่เราหั่นออกอย่างนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปล้างกันนะคะ หั่นประมาณ3ท่อน นะคะเพื่อเตรียมเป็นน้ำซุปนะ เดี๋ยวเราไปล้างกันค่ะ ค่ะเราก็จะตอกไข่นะคะซึ่งเราจะใช้ไข่นะคะอยู่ที่ประมาณ3ใบเนาะ ตีไข่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสคีโตนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วนะคะใส่เห็ดเข็มทองไปนิดนึงนะคะ บิดน้ำจากเห็ดเข็มทองให้หมดนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปจัดการกันต่อในกระทะ ค่ะเราจะใส่น้ำมันกันนะคะซึ่งเราจะใช้น้ำมันดีๆกันเลยนะคะเข้าร่างกายนั่นก็คือน้ำมันมะกอกนะคะ หลังจากนั้นนะคะเทไข่ลงไปค่ะ รอกลับด้านไข่กันนะคะ ขยี้ไข่หน่อยนึงนะคะเพื่อที่จะให้กลับด้านได้ง่ายๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเรากลับด้านไข่กันนะคะ ด้านไข่ในลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะใช้ไฟปานกลางในการปรุงต่อนะคะ ทีนี้เราจะสับไข่นะคะ ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมในลักษณะอย่างนี้นะสับในกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ อันนี้คือถ้วยไข่ที่เหลือนะเราเอาไข่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ นิดนึงนะคะ ประมาณนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะอย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวเราปรุงรสกันได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่เห็ดเข็มทองค่ะ เป็นมื้อเช้าเร่งด่วนนะคะ เด็กๆก็ทานได้นะคะ อาหารแบบนี้นะคะ เด็กๆทานง่ายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็โปะเห็ดเข็มทองลงไปข้างล่างนิดนึงนะคะ ให้เขาโดนน้ำนิดนึงนะคะ ปิดฝาตุ๋นเห็ดเข็มทองให้สุกนะคะ สักครู่หรือชอบนะคะ ตอนนี้เราอาจจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มก็ได้นะคะ ใส่ผงปรุงรสเพิ่มนะคะ ไปนะคะ ที่เราซอยไว้อย่างนี้นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้แกงจืดไข่เจียวน้ำนะคะ เห็ดเข็มทองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดแค่นี้นะคะ เราก็ได้แกงจืดไข่เจียวน้ำนะคะ คีโตกันแบบง่ายๆแล้วนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ เป็นเมนูไอเดียนะคะ ที่ทำที่ไหนก็อร่อยค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ